มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลขุดหลักฐานหลังกระติกบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ภายหลังไฮโซปอโรเบิร์ตแล้วก็กระติกนะคะนำพวงมาลัยไปขอขมาคุณแม่ของแตงโม โดยระหว่างที่กระติกนำพวงมาลัยขอขมาคุณแม่นะคะ คุณแม่เองได้ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนเกิดการโต้เถียงโดยช่วงหนึ่งนะคะ คุณแม่ได้ถามว่าวินาทีที่รู้ว่าแตงโมตกน้ำทำไมไม่ลงไปช่วย กระติกตอบว่าว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ แต่ว่างานนี้ชาวโซเชียลได้ขุดคลิปจาก IG ของกระติกขณะที่กำลังว่ายน้ำดำน้ำกับลูกสาวอย่างคล่องแคล่วทำเอาหลายคนงงกันนะคะว่าตกลงกระติกนั้นว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นค่ะ โซเชียลขุดหลักฐานหลังกระติกบอกว่ายน้ำไม่เป็น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ